สวัสดีค่ะ ปิ่นหยก Family ที วี นะคะ วันนี้เราจะพามาทัวร์บ้านกันค่ะ เย้
เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าไปในบ้านเรามาดูแบบรอบๆบ้านกันก่อนดีกว่า
Let's go Let's go รอบๆบ้านเราปลูกต้นไม้ไว้ด้วยนะคะ
อุ้ยดูสิมีแมงมุมอยู่ต้นไม้เราด้วยอ่ะ
นี่ ตัวเบลอเลยนะครับ
นี่มีแบบมุมแคมปิ้งด้วยอยู่หลังบ้านเราแล้วบรรยากาศก็คือดีมาก
อืม ดูต้นไม้
สิ่งที่สัมผัสได้เมื่อเรามาอยู่นี่ได้กี่อาทิตย์แล้วนะพี่ต้อง
สิบวัน
มาอยู่ได้ประมาณสิบวันก็คือบรรยากาศดีมากจริงๆแบบที่ไปเดินเล่นสวนก็คือแบบสุดยอดเลยบรรยากาศดีที่สุด
เดี๋ยววันหน้าจะพาไปดูสวนกลางแล้วไปเล่นน้ำนะคะ ตอนนี้เข้าบ้านก่อน <laughs> ไปดูห้องครัวกัน
น้ำอุ่น ไปเล่นน้ำอุ่น
น้ำอุ่น <laughs> น้ำอุ่นด้วย นี่ก็เป็นมุมห้องครัวนะคะ
มีแต่แก้วชานม
<laughs> กินแล้วไม่เก็บ <laughs> เทินเทินเทิน
อ่ะ
ว้าว
เขาพาเข้าหน้าบ้านเราเข้าหลังบ้าน
<laughs> จริง เลิศนะเออ
โอ้โห
มันเป็นมุมเหมือนคาเฟ่เพราะว่ามันเป็นบ้านตัวอย่างนะคะ คือเขาจัดให้ดูหรูหราและเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณที่ดูช่องของพวกเราทั้งสามช่องเลยนะคะ ทั้งช่องพี่ต้อง พี่นกยูง แล้วก็ปิ่นมุกใบหยก
เย้ ปีนี้ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เยอะๆนะคะ
อันนี้รูปรูปงานแต่งนะครับ
สวยมาก
มีห้องนี้แหละสะอาดสุดแล้วเข้าก่อนเลย
เพราะว่าเรา
นี่ก็เป็นห้องของใบหยกกับปิ่นมุกนะคะ
นี่มีเตียงเดียวนะครับแต่ว่า ปิ่นมุกนอนพื้น
ไม่จริง สบายมากเลยแอร์นะ
แต่ว่าม่านเป็นใสๆนะต้องเปลี่ยนแล้วเนี่ย
ใช่ ตื่นเช้ามาแสงสองตา
อาจจะได้ตื่นเช้าไง โอ้โห จัดแต่งได้หรูมากเลย
ใช่แล้ว
เปิดตู้มีอะไรไหม
อืม
เสื้อผ้า
มีแต่
อ๋อเสื้อผ้า
เสื้อผ้ากระบอก
โอเคเดี๋ยวเขาเอาเสื้อผ้ามาใส่
ใครที่กำลังดูอยู่กด subscribe ให้ปิ่นหยก Family ด้วยนะคะ เราจะกลับมาลงคลิปทุกวันแล้วค่ะ
เย้
เย้ เย้
เดี๋ยวตอนเย็นพี่ต้องจะพาพวกเราไปกินหมูกระทะด้วย เดี๋ยวเรามาเปิดคลิป vlog กันอีก
ล้อเล่นนะครับ
เดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมาดูห้องพี่นกยูงกับพี่ต้องแต้งนะคะ
เพราะว่ายังเก็บไม่เรียบร้อย
ใช่ค่ะห้องรกมาก
มาดูห้องทำงานพี่ต้องกันก่อนไหม
อ่าห้องทำงานพี่ต้องนะครับ
นี่คือห้อง
โอ้โห
spoil spoil คลิปใหม่
โอ้โห ห้องทำงานพี่ต้องอย่างหรูเลยครับน้อง
มีหนังสือการ์ตูนอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ
โอ้โห
ดูดูมีน้องหมาด้วยเราเลี้ยงหมาด้วย
อ้าวเงินกระปุกออมสินพี่ต้องเอาไป ไปอันนี้หมดแล้วมันเบาแล้ว
ยก
หมดเดี๋ยวมีแต่เหรียญลง
ยกขึ้นไหม ยกขึ้นไหม
อันนี้ไม่ได้แกล้งนะคะมันหนักมาก
อ่าหนักมาก
โอ้ เดี๋ยวมันเป็นแม่เหล็กเหรอทำไมมันโอ้มันมันเหมือนเหล็กทั้งอันเลย
ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะที่มาดูพวกเราและก็กดไลค์กด subscribe
ถ้าไม่มีคนดูเราก็คงไม่มาถึงวันนี้หรอกนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
บ๊ายบาย
ทำไม